ก่อนหน้านี้นี่คือ ขนเต็มโต๊ะเต็มตัวเลยทีเดียวนะครับ เราตัดออกไปให้แล้ว แล้วก็กำลังตัดแต่งขนให้นะครับ ช่วงอาบน้ำเราใช้เป็นแชมพูสูตรสมุนไพรนะครับ เพราะว่าขนน้องยาวๆเนี่ยมันทำให้เกิดการสะสมความอับชื้นทำให้เกิดผื่นแดงผื่นคันในหลายจุดนะครับ ตรงท้องตรงคอของน้องนะครับ ที่มันเป็นผื่นแดง แบบนี้นะ จะได้หายไวขึ้นนะครับ เพราะว่าเรา ตัดขนสั้นให้ชื้นลงนะครับ แล้วก็จะได้ดูแลง่ายด้วยนี่นะฮะตรงใต้คางเนี่ยจะเป็นผื่นแดงเห็นชัดเจนเลยเห็นไหมครับ ขอให้น้องหายไวๆครับอาบน้ำตัดขนแล้วน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมอขอนแก่นครับดื้อดิ้นดูกัดสะบัดเวียงวีนเรารับหมดนะมีบริการรับส่งมีบริการกำจัดเห็บหมัดด้วยครับรายได้ส่วนหนึ่งมาใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจรแมวจรในมูลนิธิต่างๆด้วยนะครับอนุโมทนาบุญร่วมกันครับ ผื่นแดงเห็นชัดเลยนะครับ มันก็มีตรงท้องนะครับ ตรงนี้น่าจะเกิดจากความอับชื้นนะ
สังกะตังไม่ความชื้น เพราะว่าตรงนี้สังกะตังแน่น
ใช่เพราะน้องกินน้ำแล้วก็มันอาบคางอยู่ตลอด
ไม่ขอตัดสั้นๆเลย
<laughs> โอเคครับขอบคุณที่ใช้บริการครับ ตัดแต่งสีตัวนี้ต่อนะน้องชิสุ เสร็จแล้วลูก
ไม่ไหวแล้ว
เสร็จแล้วสู้แรงน้องไม่ไหวน้องตัวใหญ่
แรงไม่ไหวแล้ว
ไปกลับบ้านแล้ว ขอบคุณที่ใช้บริการครับ พี่ช่างกำลังตัดขนสั้นให้กับน้องไจแอนท์อลาสกันอยู่นะครับ น้องมีปัญหาขนพันกันแน่นนะอันนี้ ถ้าสางก็ได้อยู่นะครับแต่ว่าน้องจะเจ็บแล้วเจ้าของก็อยากได้เป็นทรงขนสั้นก่อนนะครับเพราะช่วงนี้อากาศร้อนแล้วนะครับ ขนยาวๆมันจะเก็บความอับชื้นไว้ทำให้เกิดกลิ่นอับแล้วก็เป็นผื่นแดงผื่นคันที่ผิวหนังนะครับอาจจะลุกลามเป็นโรคผิวหนังได้ตัดขนสั้นให้ก็จะดูแลง่ายครับลดความอับชื้นลดปัญหาเรื่องกลิ่นอับลดปัญหาเรื่องแผลผิวหนังผื่นคันพวกนี้ได้เยอะเลยทีเดียวนะครับน้องจะค่อนข้างหวงขานะ แต่เป็นทรงขนสั้นนะครับลดปัญหาเรื่องขนหลุดร่วงได้ด้วยนะครับขนหลุดร่วงขนฟุ้งกระจายในบ้านในรถติดเข้าไปในระบบทำความเย็นนะครับทำให้แอร์ตันเราต้องล้างแอร์อยู่บ่อยๆนะทั้งในบ้านแล้วก็ในรถเลยทีเดียว ขนฟุ้งกระจายติดเสื้อผ้าหรือว่าเข้าจมูกเรานะครับถ้าเป็นทรงขนสั้นแล้วก็จะดูแลง่าย ลดปัญหาเรื่องการสะสมเห็บหมัดด้วยลดปัญหาเรื่องการสะสมความร้อนในร่างกายที่ทำให้น้องหอบในช่วงอากาศร้อนๆนะครับ นี่นะขนน้องหนามากเลยนะครับ อาบน้ำสางขนก็ต้องสางเอาขนที่ตายแล้วออกก่อนนะถึงจะอาบน้ำได้สะอาด แต่ถ้าเกิดเราตัดเป็นทรงขนสั้นเลยเนี่ยเราก็สามารถที่จะไม่ต้องแปรงขนบ่อยนะครับถ้าเป็นทรงขนยาวเราควรจะ แปรงขนให้น้องอย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะครับแปรงให้ลึกถึงขนชั้นในแล้วก็ทั่วถึงนะไม่งั้นตรงจุดที่เราแปรงไม่ทั่วเนี่ยอาจจะเป็นก้อนขนสังกะตังได้นะครับแล้วก็จุดที่ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดอย่างเช่นใต้คางน้องอย่างนี้นะครับเวลาที่น้องกินน้ำเนี่ยมันก็จะเปียกชื้นทำให้เกิดการจับตัวของขนนะครับเป็นขนสังกะตังติดแน่นแบบนี้นะ อย่าลืมนะครับจุดที่ ต้องระมัดระวังในการที่เราจะต้องสางขนนะครับจุดท้องเท้าก้นแล้วก็ตรงบริเวณใต้คางนะครับ หลังหูพวกนี้ฮะต้องสางขนให้ลึกถึงขนชั้นในนะครับ น้องค่อนข้างตัวใหญ่มากเลยทีเดียวเทียบกับพี่ช่างดู อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนนะเดี๋ยวกลับมาดูกันอีกทีนะครับว่าพี่ช่างตัดขนให้น้องเสร็จแล้วเป็นยังไงครับ น้องห่วงเท้านะ เจ้าของเตือนไว้ต้องระวังเวลาที่เจาะเท้าน้อง เดี๋ยวต้องใส่คอลล่านะครับ เวลาที่เราจะตัดจุดที่น้องห่วงนะครับ
อย่าหมุนลูก ช่างเยอะ เล็บสีหัว วางหัว
น้องดิ้นแรงมากเลยนะ แล้วก็หันมางับด้วยพี่ช่างขอใส่คอลล่าแบบนี้นะครับ ป้องกันไม่ให้น้องหันมากัดพี่ช่าง แล้วก็ป้องกันไม่ให้กัดโดนคมมีดคมกรรไกรนะครับ ไม่งั้นน้องอาจจะโดนคมมีดคมกรรไกรบาดได้นะ พี่ช่างต้องระมัดระวังจุดนี้ด้วยนะครับ ไม่ให้น้องกัดแล้วก็ไม่ให้น้องโดนบาดด้วยครับ เดี๋ยวลูกแต่งหัวแล้ว <laughs> พักยกนะ น้องเหนื่อยนะ ดิ้นแรงเลยตอนที่ตัดขนที่เท้านะครับ ตัดขนเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพาน้องไปอาบน้ำกัน ตอนนี้ให้น้องพักให้หายเหนื่อยก่อน นะครับ ขนเต็มโต๊ะเลยเห็นไหมครับ ใกล้เสร็จแล้ว พี่ช่างอาบน้ำตัดขนสั้นให้นะครับ ลดปัญหาเรื่องขนด้วงขนพันกัน ขนฟุ้งกระจายในบ้านในรถนะครับทำให้เกิดปัญหาแอร์อุดตันนะ ของตัวใหญ่มาก นี่ขนาดตัดขนออกไปแล้วนะ ก่อนหน้านี้นี่คือ ขนเต็มโต๊ะเต็มตัวเลยทีเดียวนะครับ เราตัดออกไปให้แล้ว แล้วก็กำลังตัดแต่งขนให้นะครับ ช่วงอาบน้ำเราใช้เป็นแชมพูสูตรสมุนไพรนะครับ เพราะว่าขนน้องยาวๆเนี่ยมันทำให้เกิดการสะสมความอับชื้นทำให้เกิดผื่นแดงผื่นคันในหลายจุดนะครับ ตรงท้องตรงคอของน้องนะครับ ที่มันเป็นผื่นแดง แบบนี้นะ จะได้หายไวขึ้นนะครับ เพราะว่าเรา ตัดขนสั้นให้ชื้นลงนะครับ แล้วก็จะได้ดูแลง่ายด้วยนี่นะฮะตรงใต้คางเนี่ยจะเป็นผื่นแดงเห็นชัดเจนเลยเห็นไหมครับ ขอให้น้องหายไวๆครับอาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมอขอนแก่นครับดื้อดิ้นดูกัดสะบัดเวียงวีนเรารับหมดนะมีบริการรับส่งมีบริการกำจัดเห็บหมัดด้วยครับรายได้ส่วนหนึ่งเราใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจรแมวจรในมูลนิธิต่างๆด้วยนะครับอนุโมทนาบุญร่วมกันครับ ผื่นแดงเห็นชัดเลยนะครับ แล้วก็มีตรงท้องนะครับ ตรงนี้น่าจะเกิดจากความอับชื้นนะ
สังกะตัง เพราะว่าตรงนี้สังกะตังแน่น
ใช่เพราะน้องกินน้ำแล้วก็มันอาบคางอยู่ตลอด
ไม่สั้นเลย
โอเคครับขอบคุณที่ใช้บริการครับ ตัดแต่งสีตัวนี้ต่อนะน้องชิสุ เสร็จแล้วลูก
ไม่ไหวแล้ว
เสร็จแล้วสู้แรงน้องไม่ไหวน้องตัวใหญ่ ไปกลับบ้านแล้ว ขอบคุณที่ใช้บริการครับ